มันจะไม่ยังไงอ่ะ เนื้อสไลด์ปินโต
เริ่มจึงปองติ้งติ้งปอง
เฮ้ย
ติ้งปองตะปิ้งติงปิ้งตะปิ้งตะปิ้งติงปะติ้งตะปิ้งตะมากินแตงโม
เฮ้ย เฮ้ย
แทงปลาหมอปูอัตตา
ย่า ข้าวผัดหมูกรอบ บัวลอยน้ำปลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4OfKind Studio น่าเสียดายวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่ไม่เป็นไรใครที่สนใจก็เข้าได้นะครับสปอนเซอร์
อืม
อืม
รับหมด
รับ
รับหมดตอนเนี้ยรับหมดอะไรก็รับหมด
เออ
ร้อน อากาศร้อน
ร้อนเงิน
ก็มาอีกแล้วนะครับเกมปิดหูดูปากของเรา วันนี้ ผมสองคนก็จะเป็น host เหมือนเดิมแล้วให้สองคนนี้ ปังฉุบเลือกทีมเหมือนเดิมนะครับงั้นเปลี่ยนบ้างฝั่งนี้
ทีมบี
ชนะ
อ๋อ
เป็นทีม A
อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้แพ้เป็นทีม B
เป็นทีมบีโอเค
โอเคแล้ว รอบที่แล้วเสมอไป
เสมอใช่
รอบนี้ต้องมีคนแพ้เพราะว่าแชมป์มันไม่มี S นะครับ
ปี
ไม่รู้อะแต่ไข่ยังไม่แตกนะจ๊ะ
ตึ้ง
มาลุ้นกันเริ่มจากปังฉุบเลือกทีม
ฮึบ อี
อ้าว
ดูเถอะ
ลงทีหลังหมดเลยแล้ว
ฮะ
ฟ้าลิขิต
เออ
ก้มหน้าก้มตาด้วยนะ
เออ อืมยังไงมันก็เนี่ยเป่ายิงฉุบก็ชนะแล้ว
มัน ฟ้าลิขิต
ฟ้ายังลิขิตให้มา
ฟ้าลิขิตเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เจอกันอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นแมตช์ล้างตาแล้วกันนะครับ
อืม อืม
งั้นเราไปดูลีลาการใบ้ของทีมแรกกันเลยไป
ไป
ฮู้ฮู้ ซ้ายขวาเฮ้ย
ดังดังวะ
แต่มันหยุด
ได้ยินถึงเนี่ยอันเนี้ยได้ยินถึงข้างนอกอะ
ตึงตึงตึงปองตึงติ้งปองตึงติ้งปองตะปิ้งติงปิ้งตะปิ้งตะปิ้งติงปะติ้งตะปิ้งตะปิ้งติงปิ้งตะปิ้งตะเอาไปเนี่ย
เฮ้ย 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 ยัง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 
ไปยัง
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันของทีม A ในรอบที่1นะครับพร้อมจะจับเวลาใน
เอาไหม
3 2 1
ผ้าขาวม้า
เริ่มแล้วเหรอ
ผ้าไม่ใช่ผ้าขาวม้า
ปลา
ผ้าขาวม้า
ผ้า
ขาวม้า ผ้า
ผ้าผ้า
ผ้าผ้าขาวม้า
บา ผ้าขาวม้า
เออ
ผ้าขาวม้า
เออ ไฟฉายขยายส่วน ไฟ
ไฟ ไฟฉาย
ไฟฉายขยายส่วน
ไฟฉาย
ขยายส่วน ม้านินมังกร ม้านิน
ม้า
ม้านินมังกร ม้า
หมากินแตงโม หมากินแตงโม
ม้า
ม้า
นินมังกร
หมานิน
มังกร
หมานินมังกร
ถูก ฤาษีบทยา ฤาษีบทยา
ลือสี
บทยา
สับ
บทยา
พ่น
บทยา
ดีสีบท
บทยา
บทยาบทยาดีบทยา
ปืนฉีดน้ำ ปืน
ปืน
ฉีดน้ำ
ปืนฉีด
ฉีดน้
ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำฮะ
ำหมดแล้ว หมดเวลาแล้ว
โอ้
เดียวนิดเดียว
มันเป็นคาไอ้อะไรไอ้
ไปจ่ายขยายส่วน
ไอ้เนี่ย
โอ้พระเจ้า
นาที10 วิ
เออโอเคโอ้เก่งว่ะ
เกือบไม่ได้แล้วปืนฉีดน้
เออนิดเดียวได้ไหมปืนฉีดน้ำได้ไหม
ำเออ สี่คำ
ได้สี่คำไปจ่ายขยายส่วนไอ้ เก่งมาก โอ้ยม้ากินแตงโม
นะ ดูไว้พี่อ่ะมันเต็ง
ไอ้
โอเคผ่าน
โอเคโอเค
ฮะ
ผ่าน
ผ่าน
ไปโอเค
โอเค
โอเค
เอาใหม่
ต่อไป รอบที่
โอเค
หนึ่งของทีบี3 2 1
เอายัง
เริ่ม เอาเลย
ตะไคร้ ใบมะกอก ตะไคร้
ฮะ
ตะไคร้
คาถา
ตะไคร้
แทง
ตะไคร้ใบมะกอก ตะไคร้
แทง
ตะไคร้ใบมะกอก
แทงปลาหมอ
อะไร
ข้าม
โอ้โห แต่ละ
ไปก่อนไปก่อนเจ๊
ปูอัดหญ้า
ปู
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 อัดหญ้า
ปู
อัดหญ้า
ปูกับตา
อัดหญ้าปูอัด
ปูอัตตา
หญ้า
ปูอัตตา
ปูอัดหญ้า หญ้า
ปูกับยากับตา
ปูอัดหญ้า
ปูรัดก้า
เกาะสีชัง เกาะ
เกาะ
สีชัง
เกาะสียัง
ท้องฟ้าตีลังกา
ท้องฟ้าสีค
เฮ้ยท้องฟ้าตีลังกา
ำท้องฟ้าสีจางจาง
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
ตีลังกา
ตีลังกา
โอ้ ลาหูอมจาน ลาหู
ปลาทู
ลาหู
ยาหู
ลาหู
ลาหู
อม
ลาหูอมลาหูอมจันทร์
ไม่ลาหูอมจาน
ลาหูอมโอ่ง
จาน
อมจาน
ถูกต้องถูกหมดเวลา
ลาหูอมจาน คำอะไรวะ
ไม่รู้แต่ละคำโอ้โห
จบยัง
จบแล้ว
พี่ดูคำดิ
ตะไคร้
ใบมะกอก
ใบมะกอก
เอาใบมะกรูดเดี๋ยวง่ายไป ตอนแรกเห็นปูอัดไงเดี๋ยวปูอัดนั้นก็เลยเอาปูอัดนี่อะไรดีอัดหญ้า ราศีช้างเห็นไหมท้องฟ้าอันนี้ตอบถูกได้ไง
ท้องฟ้าตีลังกาไม่เห็นมันพลิกอะไรสักอย่างแล้วมันทำอะไรสักอย่าง
อมจันทร์
อมจาน
เอออมจันทร์เดี๋ยวนึกออก
ถามว่าคนดูเขาเข้าใจไหมเนี่ยไอ้คำที่มันคิดมาเนี่ย
อธิบาย
ไม่อันนี้ต้องเก็บไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่คำในคลิป
เอาได้
ปู่อัดย่า
คิดได้ยังไง
ปูอลาสก้าเอง เออเป็นไปได้ คำโคตรแปลกเลย
ผม
มาครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยในรอบที่หนึ่งนะครับ ทีม A ได้ไปทั้งหมด 4 คะแน
4 คะแนน
น ทีม B ได้ไปทั้งหมด 3 คะแน
3 คะแนน
น สูสีสูสีถือว่ายังตามทันนะครับ
อืม
ไปลุยต่อในรอบที่ 2 แต่ก่อนจะไปนะครับ PD เปลี่ยนคำด้วยครับ PD คำยากเกิน
นะ
ลำเอียงจัดเลยอะไป
เฮ้ย
มา
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันของทีม A ในรอบที่ 2 พร้อมจับเวลาใน 3 2 1
ฟิล์มกรองแสง
ฟิล์มกรองแสง
ข้าวผัดต้มยำ
ข้าวผัดต้มยำ
สไลเดอร์
แกงเหลือง
สไลเดอร์
สไลเดอร์
ปรินเตอร์แอดเอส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 
เนื้อสไลด์
ปรินเตอร์
ปิ่นโต
ปรินเตอร์
ปิดตา
ปรินเตอร์ ปรินเอสเอสเอสปรินเตอร์
ปัตเตอร์เลียน
ว่าปรินเตอร์ ปรินเตอร์
ปิ่น
น้ำพริกปลาหวาน
น้ำพริกปลาหวาน
หวานปลาพริกปลาหวาน น้ำพริก
น้ำปลาหวาน
น้ำพริกปลาหวาน
น้ำพริกปลาหวาน
ปรินเตอร์
มีด
ปรินเตอร์
ปริน
เตอร์
ปรินเตอร์
จริง
เขาได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ดูคำของฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ฮะ อะไรนะ
มันยากตรงไหนเนี่ยไอ้คำเนี้ย
ฮะ ผมมาเพื่อเป็นแซมนี่
อีคำคนละอย่างครับ แล้วดูคำแต่ละคำที่ได้เจอ
แล้วปรินเตอร์แอนเอสเอส
ไม่รู้
เสียงกระดาษปลาหวานยังไง หรอ
ปิ้น ปิ้นอะไรปิ้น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 
ปรินเตอร์แอนเอสเอส
คำโคตรโกงอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ดูคำแต่ละคำที่เขาได้ แล้วดูคำแต่ละคำที่เราได้ โคตรโกงเลย
ผมผิดไปแล้วรอบหน้าจะเอาคำปกติมา แต่ว่าคำว่าอะไรก็
ปู่อัดย่า
ไม่รู้
เออ
อาจจะเป็นป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน
เจ้าชายสิทธัตถะ
ใช่คุณอาจจะเจอคำนี้ก็ได้ ต่อไปเป็นรอบที่2ของทีมบี
ไม่พูดหรอ 3 2
เริ่มได้ ไม่ยากไม่ยาก
ข้าวหน้าหมูกรอบ ข้าวหน้าหมูกรอบ ข้าวหน้า หมู กรอบ
ข้าวผัดหมูกรอบ
ข้าวหน้า
ข้าวหน้าหมูกรอบ
เครื่องบินเจ็ต
ฮะ
เครื่องบินเจ็ต
เครื่องบินเจ็ต
เฮ้ยเก่งวะ
หมอนลอยน้ำมาอะไรวะ
บัวลอยน้ำปลา
หมอนลอยน้ำมา
ฮะ
หมอนลอยหมอน
หมอน
ลอยน้ำมา
ลอยน้ำมา
พี่ไปหมดเลย
กุหลาบเวียงพิง กุหลาบเวียงพิง
ทำไมต้องมีสำเนียง
กุหลาบเวียงพิงกุหลาบกุหลาบ
กุหลาบ
เวียงพิง ว่ายังไงวะกุหลาบเวียงพิง
กุหลาบอะไรอะ
ข้าม
อะไร
โอ้โห หนูอยู่รูปู หนู
หนู
อยู่
หนู
อยู่
หนู
หนูอยู่
หนูพุก
หนูอยู่รู
รูหนู
หนูอยู่ หนู
ฮะ
หนู หนู
รูหมู
หนูอยู่รูปู
รูปู
เออหนูอยู่รูปู
หนู
อยู่
อยู่ในรูปู
ไม่มีในหนูอยู่รูปูหนูอยู่รูปู
หนูอยู่รูปู
กุหลาบเวียงพิง
เอาหมด
กุหลาบอะไรอะ
มันจะไม่ยังไงอ่ะ
กุหลาบอะไร
กุหลาบเวียงพิง มันจะไม่ยังไงวะคิดไม่ออกกุหลาบเวียงพิง
เอาเพลง
มันเป็นชื่อเพลง
กุหลาบเวียงพิงก็เชียงใหม่นะ
กุหลาบเวียงพิง
ดอก
นี้บ่มีเจ้าของ
ถ้าผมเรียบร้อยนะไม่รู้เลยนะคืออะไร
อันเนี้ย
ไม่คิดจะใบ้อะมันจะใบ้ยังไงวะกุหลาบเวียงพิงมันคิดไม่ออกอ่ะ
อันนี้เอาแบบดัด แบบคือแบบปากเล็กๆอะหนูอยู่รูปูคือแบบ
อันเนี้ยเอามาหยอก
รู้อยู่รูปู
มันปากกว้างไปนะ มันก็ไม่ได้นะคือมันต้องมันหนู
รู้อยู่รูปูมันไม่รู้จะพูดอะไร
โอ้โหเอ้ยเก่งอยู่นะได้ข้าวหมูกรอบนี่
สี่
สี่เอ้ยสี่อัน
กุหลาบเวียงพิงไม่ได้
เออเก่ง
รอบแรกได้เท่าไหร่วะ
ได้ ก่อสีช่างตะไคร้ ได้สาม
3 4 7
อ่า
เขาได้9
ดูค
ดูคำแต่ละคำเลยไม่แพ้ได้ไง
หนูอยู่ดูปู
หมอนลอยน้ำมา มันก็ตอบได้อะ ที่จริงอาจจะหยิบอันเนี้ยแต่กลัวมันโกงไป ก็เลยใบ้ท่าแทนว่าจะหยิบหมอนมาอยู่แต่กลัวมันโกงไป
หมอนว่า
หมอนลอยน้ำมาหมอนลอยน้ำมา
ดีไหมข้างหลังว่ายน้ำไปถอยหมอน
อีกแล้วโดนอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเอฟเฟกต์
กลับมาแล้ว ในรอบที่สอง ลำเอียงอ่ะ
ฮะ
ดูคำก็รู้ว่าลำเอียง
อะไรนะ
ยากมากเลย
หยิบฉลากได้ไง
คำยากเกินแบบ เนี่ยสเกลคำอ่ะ
ฮะ
หยิบไม่หยิบฉลาก
พิสดารคำพิสดารแปลกแหวกทุกอย่างเลย
ไม่เศร้าสิพี่
คำแหวกทุกกฎฟิสิกส์อ่ะ
เออฮะเฮ้ยมันก็แก้ตัวไม่ได้เนาะเออไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
อะไรตีลังกานะ
ฟ้า
ท้องฟ้าตีลังกา
เออ
กลับไปกลับทางเข้าทาง
คอมเมนต์เลยคอมเมนต์รันเลยจังหวะเนี้ยคอมเมนต์ต้องรันแล้ว
เออเออ
ก็ในรอบที่2นะครับทีม A ได้ไปอีก5 คะแน
5 คะแนน
น ทีมเรา
เก่งมากนะ
อืม
เต็มที่แล้ว ถึงเราจะได้น้อยกว่าแต่เราก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ เราได้ไปทั้งหมด4คะแนน
ไม่ธรรมดา
รวมเป็น
9
9-7
7
ทีม A ชนะอีกแล้ว ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้
เฮ้
ยเฮ้ยลืม
ย ขาดไปช่วงนึง
ลืมอะไรไปเป้า
อะไรอ่ะ
ลืมอะไรไปเป้า
อะไร ปิดคลิปไง
ฮะปิดไอ้นี่
ก็อย่าลืมสปอนเซอร์นะครับใครที่อยากเข้าก็เข้าได้นะครับ ใช่ไหม
สปอนเซอร์
ขาดช่องสปอนเซอร์นะก็
พวกยาทาแผลอย่างเงี้ยต้องเข้าละ
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
เฮ้
ยัง
ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ก็หนังยางไปหว่าง่ายๆเลย
อะไรยังอยู่ไหนนะ
เออไม่แบบเอาแบบไม่นั้นเอาแบบง่ายๆ
เอาง่ายๆเฮ้ย
เราก็ไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าเฮ้ยเหมือนเขาเตรียมมา
นี่ไงเจอพอดีโอ้ยแล้วนี่หายไง
อ๋อ
หาเอาตามดูนี่เนี่ยเออ
อ๋อ
ของเก่าหายยังเลยเดี๋ยวก่อน
เตรียมมาเหมือนรู้อ่ะ
นะเดี๋ยวมาลองดูมัน
แผลเก่ายังแดงอยู่เลยอ่ะ
ฮะมันของจริงไหมลอง
ไหนลองดูดิ
เรา
ลองดูดิ
เออ
ไม่ลองดูดิ
ของจริงไหม
โอ้ย
โอ้ย
จริงไหมจริงของจริงเหรอเออนั่นโอเค
โอ้ยเจ็บว่ะ เออจริง
โอเค
ได้อย่างนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คือคำแบบก็เอามาฆ่าแล้วอ่ะ
นะ
ยังเอาหนังยางมาดีดอีก
เออ
หยิบฉลากเอา
เลิก ถือว่ายังล้างแค้นไม่สำเร็จนะครับ
เออ
ใน EP นี้ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ
อายา
ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
มาซะดี
ยังอีกเหรอยังไม่ปิดคลิปอีกเหรอ
มาซะดีๆดีกว่า
มาเสียดีๆดีกว่า
มาซะดีๆดีกว่า
ทำพี่ได้ลงเหรอ
ฮะเอาขอพร้อมกันเลยดีกว่าเอาขอพร้อมกันเลยดีกว่าขอพร้อมกันเลยดีกว่า
เออเอาสองเอ้ยสอง
เออขอพร้อมกัน
มันเข้า
มือเลย
เลยขอพร้อมได้
ได้เหรอ ได้เหรอวะ
มันจะเจ็บกว่าเดิมนะ
เอ อเอาพร้อมกันเลยดีกว่าเออมันจะได้แบบได้แบ่งความเจ็บกันไปคนละครึ่งเนาะ
ได้เหรอวะ
อ๋อถือว่า
เออเนี่ยอย่างเงี้ยมันเนี่ยมันยืดได้น้อยไง
โอ้ มัน
อืม
อย่างเงี้ย
ยืดกว่าเดิมอีก
เฮ้ยอย่าดึงอย่างนั้น
เนี่ยมัน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหลุดมือกันต้อง
อย่าไปดึงแรงอย่างนั้นไม่ได้
หลุดมือเอาใหม่
ดึงเบาๆพอ
ไป
ดึงเบาๆพอ
อู้
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนข้าง
เข้าตา
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
เอาไปข้ามไปข้ามมันเสียบมันเสียบมันเสียบ
เจ็บ
แผลเดิมยังไม่หายเลย
พี่อย่าทำงั้นดิเมื่อกี้ว่าจะทำเบาๆเนี่ย
อะไรนะ เอาผมขอนิ้วเดียวพอผมขอนิ้วเดียวพอ
โอ้โหนิ้วเดียว
นิ้วเดียวพอ
เดิมมันจะเจ็บกว่าเดิมไหม
นิ้วเดียวไงวะ โอ้โห
ผมขอนิ้วเดียวพอ
เออ
ขอนิ้วเดียวพอ
อื
เอ
ม
อพี่
ปิดเส้น
เส้น
ฮะ
เอ้ยโอ้ย
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้
ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าไปนะบ๊ายบาย คิดคำมาโคตรยากเลย